Talk a Bro
พูดคุยหลังดูเซนไคเจอร์ตอนที่ 27
โอ้โห27แล้วภารกิจตามหาคุณแม่ในโลกคู่ขนาน
โอ้โหเนื้อเรื่องนี้ต่อจากตอนที่ 26 กันเลยทีเดียว
โอ้โหเรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยเราจะได้เห็นแล้ว โลกต่างๆที่พวกไคโตะเนี่ยไปปลดปล่อยมา
โอ้โหก็คือเป็นยังไงกันบ้างความเป็นอยู่ของแต่ละคนในโลกแต่ละใบ
ว่าปกติเนี่ยไอ้โลกพวกนั้นเนี่ยมันอยู่กันยังไงจะรู้กันในตอนนี้แหละ
โอ้โหงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับในตอนที่ 27
โอ้โหมันเป็นยังไง
โอ้เริ่มมาเลยเนี่ยต่อจากตอนที่แล้วเลยหลังจากที่ไคโตะเนี่ยวิ่งพล่านออกไปตามหาคุณแม่เนี่ย ก็ตัดมาเป็นตอนกลางคืนแล้วกลับมาก็แบบไม่เจอคุณแม่อยู่ดี
โอ้โหมันเหนื่อย
แล้วกลับมา โอ้แล้วกลับมานั่งแบบโอ้นั่งเศร้ากันเลยเซตจังนี่ก็ไล่หาในแผนที่ในห้องแลบ โอ้คุยไปคุยมาซอกนี่เดินเข้ามาถามแล้วเอ้ยมึงรีบวิ่งออกไปทำไมวะ แล้วไคโตะนึกขึ้นมาได้เฮ้ยซอกยามึงทะลุมิติได้ดีว่ะ แล้วก็มาแล้วผม ความสนุกได้เริ่มขึ้นแล้ว
โอ้โหตลอนทัวร์
โอ้โหก็คือเรื่องราวเนี่ยมันก็คือว่า หลังจากที่คุณมิซึโกะเนี่ย หลบหนีออกไปจากห้องแลบของอิจิรุเดะเนี่ยเธอก็ได้เข้าไปในประตูมิติ โอ้และอีกูดักมันไปตีพลาดทำให้ประตูมิติพัง
โอ้เรียกว่ารวน
โอ้ทำให้ไม่รู้เลยว่าไปที่ไหนกัน และสุดท้ายเนี่ยพวกไคโตะกับซอกเนี่ยก็นั่งไป โลกต่างมิติโดยทิ้งให้กาออนกับบลูเนี่ยคอยอยู่ในโลกปัจจุบันต่อไป
ให้เฝ้าโลกไว้เฝ้าบ้าน
ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไปเลยครับผมล่องมิติไปทั่วครับโอ้แล้วไปโลกแรกเนี่ยเป็นโลกโมจินั่นเอง
โอ้โหที่ตอนนั้นนี่คือทุกคนนี่หิวโหยมากสำหรับโมจิ
โอ้โหพอมาถึงโลกโมจินี่โอ้ทุกคนนี่กินโมจิกันอย่างอร่อยใส่หมวกโมจิกันด้วย แล้วก็ไปเจอคุณลุงซูด้วย
เจอแล้วคุณลุงในตำนาน
แล้วก็ไม่เจอคุณแม่ พวกไคโตะก็เลยไปที่โลกอื่นต่อ
ไปอีกกันต่อ
โอ้โลกต่อมานี่มาเป็นโลก Retro World นั่นเอง
โอ้โหตรงนี้ถ้าจำกันได้นี่คือเป็นตอนที่ซอกของเรานี่ใส่เอฟโฟ
โอ้โหเป็นตอนที่ย้อนยุค ลงมาก็เจอลุงซูอีกแล้ว
โอ้โหเรียกว่าอยู่ทุกที่ดีกว่าเป็นคนทุกที่
โอ้มาโลกนี้นี่เป็นตำรวจนะ โอ้แล้วสุดท้ายก็โดนลุงซูไล่ตะเพิดมา วิ่งกลับมาแล้วก็ไปกันที่โลกต่อไปกันเลย
มันคือโรคอะไร
นั่นก็คือโลกน้ำแข็งใสนั่นเอง
โอ้โหเรียกว่าหนาวเย็นกันไป
โอ้เป็นหิมะตกอยู่ตลอดเวลาตัวนี่เป็นน้ำแข็งใส โอ้แล้วพอมาโลกนี้นี่ก็ ในขณะที่กำลังสอบถามข้อมูลจากคนในพื้นที่นี่สเตซี่มาแล้ว
โอ้โหปรากฏตัว
โอ้โหมาพร้อมกับกองทัพคูดักแล้วก็มาบอกว่าโฮโหพวกนายก็กำลังตามหาแม่ของนายอย่างนั้นเหรอฉันก็กำลังตามหาอยู่เหมือนกันยังไงล่ะ แล้วก็สเตซี่เนี่ยก็ได้บอกไปว่าเนี่ยได้ส่งกองกำลังกูดักเนี่ยออกไปตามหาทั่วทุกโลกละ
โอ้โหเรียกว่าตามล่าค่าหัวกันเลยทีเดียว
โอ้โหแล้วต่อมาเนี่ยไคโตะ หลังจากที่แบบรู้ว่าโลกน้ำแข็งนี่ไม่มีคุณแม่อยู่ก็ขึ้นยานมาปรึกษากันว่าทำไงดี เพราะว่าเจ้าพวกกองทัพกูดักนี่มันต้องลุกลานโลกอื่นๆแน่ๆ
โหเรียกว่าไปทุกที่
โอ้คิดไปคิดมานี่ก็เลยขอให้มาจีเนี่ยแปลงร่างเป็นคุณแม่ให้ซะเลย
โอ้โหเรียกว่าแผนสูง
โอ้แปลงร่างเป็นคุณแม่แล้วก็บอกว่าเนี่ยเราได้คุณแม่แล้วเพื่อให้แก๊งกูดักเนี่ยมารวมตัวกันที่จุดจุดเดียว หลังจากนั้นก็เริ่มแล้วครับผมแผนละครตบตาพวกโทจิเทนโด
เรียกว่าเล่นกันเนียนมากสำหรับทีมละครทีมนี้
ทำให้พวกสเตซี่เนี่ย รวบรวมกูดักมาไว้ที่โลกของเห็ดกันเลยทีเดียว และจากนั้นก็เกิดศึกการต่อสู้ เพื่อแย่งชิงตัวคุณแม่ตัวปลอม
โอ้โหแต่ว่าทุกคนคิดว่าเป็นตัวจริง
โอ้สเตซี่นี่ก็พยายามช่วยออกมานะเพื่อจะไถ่โทษคุณป้ายาสึเดะนั่นเอง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแก๊งกูดักก็ถูกระเบิดหมดแล้วก็สเตซี่ก็ปล่อยให้พวกไคโตะเนี่ยเอาตัวคุณแม่ตัวปลอมแล้วก็ขับยานทะลุมิติหนีออกไป
แต่อิจิโรเด้นี่ไม่ไหวแล้ว
โอ้ไม่ได้ทำให้แผนเสียไม่ได้ส่งไปเดี๋ยวนี้เลยแบ็กจูรากาออนเนี่ย
ไปเลยยิงเดี๋ยวนี้
โอ้ทำให้สเตซี่นี่ต้องจำใจส่งไล่ตามไป
เกิดจริงใจจริงก็ไม่อยากจะปล่อยหรอก
และสุดท้ายนี่ไปตกอยู่ที่โลกของน้ำแข็งใส พวกไคโตะนี่ก็แปลงร่างเป็น เซนไคจูโอแล้วก็ระเบิดแบล็กจูรากาออนไป
โอ้โหเรียกว่าโผล่มาประมาณ3วินี้ระเบิดซะแล้ว
โอ้โหน่าเสียดายจริงๆนะฮะ
ก็โดนน้ำแข็งทับกันไปสำหรับแบ็กจูลากาอง
ตายอนาถ และสุดท้ายก็กลับมาที่โลกปกติโลกปัจจุบันของไคโตะ แล้วก็ ทุกคนก็ ร่วมมือกันเพื่อที่จะตามหาคุณแม่ของไคโตะต่อไป
โอ้แล้วตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าคุณแม่ของไคโตเนี่ยไปอยู่ที่ไหนกันแน่
โอ้ไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมเลย และก็จบกันไปสำหรับเนื้อเรื่องของเซนไคเจอร์ตอนที่ 27 นี้
โอ้โหจบซะแล้ว
แล้วเราไปดูตัวอย่างตอนต่อไปกันเลยดีกว่า
โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ตัวอย่างตอนต่อไปนี่เหมือนจะเป็นโลกของโชเนนมังงะนะครับผม
โอ้โหโชเนนจัมป์หรือเปล่า
โอ้มากันเป็นการ์ตูน4ช่อง4สีกันเลยทีเดียว ต้องรอดูว่าเนื้อเรื่องนี่จะเป็นยังไงต่อจะเปิดเผยที่อยู่ของคุณแม่หรือไม่
หรือจะปล่อยลืม
โอ้หรือจะเป็นตอนที่เอามาแอคชั่นกันอย่างเดียว
โอ้โหว่าต้องติดตามกันให้ได้เลยสำหรับสัปดาห์หน้าของเซงไคเจอร์
โอ้โหก็ถือว่าตอนนี้เนี่ย ยังไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้านอกจากว่า เรารู้แค่ว่าคุณแม่ไคโตะเนี่ย warp ไปอยู่มิติอื่น
คือตอนนี้นี่หายไปแล้วแต่ว่าคุณพ่อนี่ยังอยู่กับโทจิเทนโดนั่นเอง
โอ้คุณพ่อนี่นอนเป็นผักอยู่ในตู้เย็น แหมก็รอตอนต่อไปให้พวกเขาเนี่ยเฉลยปมคุณแม่ออกมาว่าอยู่ที่ไหนกันแน่
โอ้โหตื่นเต้นจริงๆ
โอ้แต่ว่าวันนี้นี่หมดเวลาลงแล้วสำหรับเซนไคเจอร์ตอนที่
โอ้โห
27
น่าเสียดาย
แหมก็ถ้าใครมีความคิดเห็นคิดว่าคุณแม่ไปอยู่โลกไหนโลก boxing หรือเปล่าอะไรอย่างนี้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
โอ้โหเราอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม
โอ้ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
แล้วกด Subscribe ด้วย
และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา
กดกระดิ่ง
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันในเซนไคเจอร์ตอนที่ 28 สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม